สวัสดีค่ะ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักทุกท่าน FC แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ FC แฟนคลับพ่อจ๋านกพงศกร แฟนคลับน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อนี้มาทักทายกันตรงกับวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 พี่น้องเอ้ย มาเว้าถึงพ่อจ๋านกพงศกรกันจักหน่อย ข้อยมาอีโตนแท้พี่น้อง ย่าหนูก็จะแม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะค่ะ กินแต่แนวแซ่บๆ ล่อหน้าล่อตาพ่อจ๋า บ่ว่าสิเป็นพวกเนื้อย่างเกาหลีของแท้ หรือว่าอาหารไทยเฮานี่ล่ะ ไปกินอ้างหน้าอ้างตาผู้หนึ่งก็กินบ่ได้ ก็สินั่งกลืนน้ำลายอยู่เนาะพี่น้อง อีกหลายมื้อคือกันจั่งสิกินได้ปกติ เป็นตาอีโตนหลายค่ะ แล้วเฮาก็มาต่อที่อัปเดตเรื่องราวของพ่อจ๋านกพงศกรกันอีกจักหน่อยค่ะ ข่าวคราวเรื่องราวที่ว่านี่ก็คือว่า จากโพสต์ของพ่อจ๋านกพงศกรค่ะ ที่เพิ่นได้โพสต์ออกมามื้อสองมื้อที่แล้วเนาะค่ะ ได้โพสต์ว่า พอดีปิดฤดูกาล ผมลบกลุ่มทำงานไปแล้ว รอตั้งกลุ่มใหม่ แต่ผมอยากโพสต์สอบถามลูกวงผมแหน่ครับ วงเฮาเจ็ดงานยกเหมือนเดิม ยังสิอยู่นำผมบ่ครับ ผมเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ครับ ว่าซั่นนะคะ หลายๆ คนก็สิสงสัยเนาะค่ะว่างานยกคืออิหยัง แบบใด บ่เข้าใจ หลายๆ คนบ่เข้าใจนะคะ ซึ่งแอดเองก็บ่เข้าใจค่ะ ตอนแรกก็เลยได้ไปเห็นหลายๆ ท่านที่เพิ่นได้เว้าถึงว่างานยกหมายถึงอิหยังนะคะ งานยกก็หมายถึงว่าเจ็ดงานยกงานหนึ่งจั่งซี้ ก็คือว่าเป็นงานฟรี เพื่อที่สิได้เป็นรายได้บำรุงวงนั่นล่ะค่ะ ลูกวงแสดง 7 มื้อ แต่ภายใน 7 มื้อนี่คือทำฟรีมื้อหนึ่ง เพื่อที่สิเก็บรายได้ตรงนั้น หรือว่าค่าจ้างจากเจ้าภาพตรงนั้น ไว้เป็นค่าซ่อมบำรุงในวงนั่นล่ะค่ะ ตอนแรกก็งงๆ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะพี่น้อง หลายๆ ท่านก็สิสงสัย งานยกหมายถึงอะไร ยังไง แบบไหน แม่นบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นที่ไปที่มาของคำว่างานยกนะคะ ก็คือว่าทำเจ็ดได้หกแหมค่ะ ส่วนงานที่เจ็ดก็คือยกให้หัวหน้าวง เป็นรายได้บำรุงในวง บ่ว่าสิเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ อันใดชำรุด หรือว่าแล้วแต่เพิ่นสิเอาไปบำรุงตรงใดจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ล่ะก็เป็นที่มาของคำว่างานยกนะคะ ทุกคนเข้าใจเนาะ แล้วก็ได้มี FC แฟนคลับหลายๆ ท่านเลยนะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานา บางคนก็บอกว่าไม่เข้าใจงานยกคืออะไรจั่งซี้แหมค่ะ แต่บางคนก็บอกว่ายังอยู่กับเสียงวิหคเหมือนเดิม รักพ่อจ๋าลูกจ๋า ก็ว่ากันไปหลายๆ คอมเมนต์ มีแต่คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ ที่แอดเองได้ไปสะดุด เป็นคอมเมนต์ยาวหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่นได้บอกว่า ถ้าฉันเป็นสมาชิกในวงเสียงวิหค ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหน ฉันก็จะอยู่เหมือนเดิม เพราะฉันคิดเห็นข้าวแดงแกงร้อนของหัวหน้า กว่าจะหาเงินมาได้ ลำบากพาลูกน้องทำโน่นทำนี่ เพื่อจะให้ลูกน้องได้มีอยู่มีกิน มีใช้ ไม่น้อยหน้าใคร อย่าลืมบุญคุณคน คำโบราณยังใช้ได้อยู่ เสียดายจัง ฉันคือร้องเพลงไม่เป็น ถ้าร้องเพลงเป็น ฉันจะแสดงความสามารถทั้งร้องทั้งรำ หัวหน้าจะได้ไม่เหนื่อย ว่าซั่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นดัดแปลงนิดนึงเด้อพี่น้อง ดัดแปลงจากคำลาวแหน่ไทยแหน่นะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องให้ได้ฟังกัน นี่ล่ะค่ะ คือความฮักความแพงของ FC แฟนคลับที่มีให้พ่อจ๋านกพงศกรนะคะ รอลุ้นหน้าตาของเพิ่นกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร ช่วงนี้มามีตู่ก็พาฝึกแสดงละคร เรื่องนั้นเรื่องนี้ สิมีเรื่องขำๆแหน่ มีเรื่องที่มีบทโศกจั่งซี้เนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็คล้อยตามนำเด้พี่น้อง ไอ้บทโศกของเพิ่นนั่นน่ะ ที่ว่าแม่ป่วย น้องอ๊ะอายที่ไปทำงานกรุงเทพฯหาเงินมาปัวแม่จั่งซี้แหม เฮาเบิ่งแล้ว โอ้ย อินนำแหมพี่น้อง อินไปกับบทบาทที่น้องมิลินกับน้องอ๊ะอายเล่น ป๊าด สมาเจ๋งแท้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอีหลีตั๊วพี่น้อง ขนาดหลานของพ่อจ๋านกพงศกร น้องมิลินก็ยังสามารถเล่นได้คือ แล้วก็ฮ้องไห้ได้คือพร้อม ป๊าโธ่ น้องอ๊ะอายคือกันนะคะ เก่งหลาย กว่าสิเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ หรือขึ้นเวทีทำการแสดงเป็นนางเอก หรือว่าเป็นตัวแสดงอื่นๆ นี่ โอ้โห สองคนนี้บ่ธรรมดาแน่นอน สุดยอด มามีตู่พาลูกพาหลานฝึกได้ดีมากๆ เลยนะคะ อันนี้ต้องขอชื่นชมมามีตู่นะคะ มามีตู่เพิ่นก็เป็นเจ้าบทบาทอยู่แล้วในวงเสียงวิหคนะคะ แสดงได้เก่งมากๆ ถึงบทถึงบาทอีหลี เห็นบ่พี่น้อง การแสดงของมามีตู่นี่บ่ธรรมดานะคะ ตีบทแตกเลยทีเดียว และเชื่อว่าเด็กน้อยสองคน น้องมิลินกับน้องอ๊ะอายนี่ บ่น้อยหน้าไผก็แล้วกัน ด้านฝีมือการแสดงนะคะ ในมื้อข้างหน้าเนาะ ณ ตอนนี้ก็ยังโอเคแล้วนะคะทุกคน ฤดูกาลหน้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเล่นลำเรื่องต่อกลอนเรื่องหยังเนาะพี่น้อง ก็รอลุ้นกันค่ะ ผู้ใดรับทราบแล้วก็แจ้งมาให้แอดได้รับรู้นำแหน่เด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิเล่นละครเรื่องหยัง มีโปรแกรมหรือยัง มีไผออกมาแจ้งหรือยังนะคะว่าฤดูกาลหน้าเพิ่นสิลำเรื่องหยังนะคะ ก็รอเบิ่งกันค่ะ เฮาก็รอลุ้นคือกันว่าเพิ่นสินำเสนอเรื่องราวที่น่าชมน่าฟังเรื่องใดกับฤดูกาลหน้า แล้วก็สิมีอิหยังแปลกใหม่หลายๆ อย่างมานำเสนอเฮาหรือบ่นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้รับสมาชิกเข้าในวงเพิ่มเติมอีกหลายคน เฮาก็รอชมผลงานด้านหน้าเวทีของลูกๆ สมาชิกใหม่ หรือว่า ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวๆ แล้วก็มาเว้ากับพี่กับน้องเกี่ยวกับพ่อจ๋านกพงศกร ย่าหนูแหน่นิดหน่อย น้องอ๊ะอายนำ เพื่อให้คลายความคิดฮอดกันจักหน่อยเนาะพี่น้อง เงียบเหงากันเหลือเกินนะคะ FC แฟนคลับทุกท่านตอนนี้นะคะ กลุ่มปิดก็บ่มี ก็คอยเบิ่งตามคลิปต่างๆ ที่เพิ่นได้ลงกันนั่นล่ะค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า
ยามใดเฮาสิได้มีงาน หาเงินมารักษาแม่เฮา ขายขยะนั่น กิโลหนึ่งก็ได้แค่ 20 บาทหนึ่งล่ะ ถ้าแม่เฮาบ่เซานี่ เฮาสิอยู่จั่งใดล่ะมิลิน เอื้อยสิเข้าไปในกรุงเทพฯ แล้วให้อีหล่าเฝ้าแม่เด้อ หล่าเด้อล่ะ เอื้อยไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวหล่าเลี้ยงแม่แทนเอื้อยอายก็ได้ แต่ว่าเอื้อยอายไปแล้ว